สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ดอนจะมาพูดถึงเทคนิคสำคัญในการเตรียมสอบทนายความ โดยเฉพาะมือใหม่ๆที่เข้ามาแล้วคิดว่าตัวเองมั่นใจ เรามาดูซิว่าคนเคยตกอย่างอาจารย์พลาดอะไร นะครับ ในวันสอบปีนี้มีหลายสนามสอบ แต่ลักษณะข้อสอบ มีเพียงแค่ข้อเท็จจริงกับความจริง ถ้าสังเกตดีๆในข้อสอบ ด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์ อาจารย์ก็ไม่สามารถจะนำข้อสอบมาเปิดเผยได้ นะครับ แต่ทุกคนพอมองออกว่าในข้อสอบเขาก็จะให้ข้อเท็จจริงมานะครับ ในข้อเท็จจริงนั้นจะมีการแบ่งวรรค แบ่งตอน ความจริงคืออะไร การแบ่งวรรคแบ่งตอนเพื่อช่วย ในการเล่าเรื่อง ว่าในวรรคตอนต่างๆนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ปกติในการสอบนะครับ มีการสอบเกี่ยวกับการเขียนคำคู่ความกับการเขียนเอกสารทางกฎหมาย แล้วต่างกันยังไงล่ะ การเขียนคำคู่ความก็คือนำสิ่งที่เราเขียนไปใส่ในแบบฟอร์มศาล ในภาคปฏิบัติ หรือถ้าพูดง่ายๆ เอาอย่างนี้ดีกว่าว่านั่นคือเอกสารก่อนฟ้อง หรือเอกสารที่ใช้ฟ้องคดี ข้อสอบจะมีอยู่ประมาณ 6 ข้อ ใน 6 ข้อจะแบ่งเป็นเรื่องของการเขียนเอกสารก่อนฟ้อง การเขียนเอกสารเมื่อใช้ฟ้อง และข้อสอบมัญญาตทนายความ ตรงนี้ เราต้องแม่น และเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าในตัวอักษรที่ให้มา เราตีความถูกต้องไหม การตีความนั้นก็คือเราจะตีความเป็นรูปแบบของการฟ้อง ในข้อหา นิติกรรม นิติเหตุ หรือเหตุเป็นไปตามกฎหมาย ตรงนี้ คนที่อ่านเพียงพอแล้ว แล้วไม่มีอะไรอยากจะอ่าน ลองฟังอาจารย์ เมื่ออ่านข้อเท็จจริง ท่านชำนาญเพียงพอไหมว่า สิ่งที่ต้องเรียก เอกสาร ฟังดูดีๆนะ คำว่าความจริงตรงนี้ คือ เอกสารที่ใช้ฟ้อง คนที่เขียนคำฟ้อง จะต้องลงท้ายเสมอว่ารายละเอียดปรากฏตามเอกสารชื่ออะไร แล้วก็ท้ายคำฟ้องหมายเลขนี้ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งแรกที่ท่านควรทำ เมื่ออ่านครั้งแรกจะต้องมีความสามารถในการดึงเอกสารชนิดนั้นๆได้ ยกตัวอย่าง ถ้าท่านเป็นทนายท่านจะจัดการมรดก ท่านต้องรู้ว่าสิ่งที่ต้อง ขอจากลูกความคืออะไร ตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์กัน เป็นทายาทแบบไหน มีเอกสารอะไรนำมายืนยัน เช่น สูติบัตร มรณบัตร ใบสำคัญการสมรสเห็นไหมข้อเท็จจริงที่ให้มาเขาไม่ให้สิ่งเหล่านี้ คนที่ประสบความสำเร็จ จะต้องมองออกว่ามีความสามารถที่จะดึงคำพูดเหล่านี้มาเป็นเอกสารชนิดนั้นเพื่ออ้างพยาน ได้เพราะฉะนั้น เอกสารชื่อต่างๆ ที่เป็นชื่อสากล นั่นคือสิ่งสำคัญที่ไม่ปรากฏใน ข้อสอบ ข้อสอบบางข้ออาจจะใจดี โดยเฉพาะอย่างเช่นบันทึกประจำวันหรือแผนที่เกิดเหตุ ก็บอกมา แต่ข้อสอบหลายครั้งที่ไม่บอกว่าจะต้องอ้างเอกสารอะไร ในเมื่อไม่รู้ว่าจะอ้างเอกสารอะไร แล้วจะไปฟ้องได้อย่างไรครับตรงนี้ อยากจะมาบอกกันว่า ในการเตรียมตัวโค้งสุดท้ายจะต้อง มีความสามารถ ดึงเอาข้อความเหล่านี้มาเป็นเอกสารและเอกสารนั้นนำไปอ้างในการฟ้องได้ ลองทบทวนดูดีๆนะว่าสิ่งที่อาจารย์พูดไป ใช่หรือไม่ใช่